แม็กนั่มดวลหมัดแรมบ๊องใครน็อกใคร เดียร์ เกียรติเพชรเล็งดึงแรมบ๊องสป.สายไหมดวลเดือดแม็กนั่มบางกอกอะไหล่ยนต์พิกัด126 ปอนด์รับรองคู่นี้จะเป็นคู่ทะลุจุดเดือดที่ทุกคนห้ามกระพริบตา เขี้ยวพยัคฆ์ 128-130 ใครก็ได้ เขี้ยวพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์ซ้อมรอรายการพร้อมเจอได้ทุกคนพิกัดระหว่าง 128-130 ปอนด์สภาพร่างกายตอนนี้มีความฟิตมากขึ้นแล้วรอเพียงคิวชกเท่านั้น เสียเปรียบเวทแต่ใจสู้ คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือปล่อยเวทบูวิวเพชรโกศลมีดีไปโชว์ในศึกมหากุศลวามวยวันอังคารที่ 28 กันยายน 2564 เวทีมวยฝนจางชลบุรีครับ ซุ่มซ้อมค่ายเชฟเพชรอู่ทองฟิตปังเพชรอู่ทองอขวัญเมืองเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์เชฟบุญธรรมได้เกือบ1อาทิตย์โดยมีพันพยัคฆ์เป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมก่อนขึ้นล้างตากับธนัญชัยแฟร์เทคพิกัด 138 ปอนด์ในศึกลุมพินีโกสปอร์ตวันเสาร์ที่ 25 กันยายนเพชรอู่ทองจะล้างตาได้หรือไม่หลังเคยแพ้มา 2 ครั้งต้องติดตาม เพชรสุขุมวิทเต็มถังชกช่อง 7 ครั้งแรก พี่อันสุขุมวิทชื่นชมเพชรสุขุมวิทนักมวยในสังกัดที่มีวินัยขยันฟิตซ้อมเหนื่อยเท่าไหร่ไม่เคยบ่นถือเป็นแบบอย่างที่ดียืนยันเต็มที่แน่นอนในการชกช่อง 7 เป็นครั้งแรกนะครับแม้จะเลื่อนไปอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคมก็ไม่มีปัญหาโดยครั้งนี้เพชรสุขุมวิทมีคิวเจอกับ2คมบางกอกอะไหล่ยนต์ ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยครับ